อารมณ์ทุกคนวันนี้เป็ดจะไม่ได้เกม It Has My Face อ่ะนะไปเริ่มกันเลย <laughs> เป็นไง เปิดคลิปเร็วไหม <laughs> มา มาต่อกันเลย เฮ้ย the creature want to talk to me อ้าว talk to me killer คุยกับฉัน killer อะไรปะฉันเป็นศัตรูกับพวกมนุษย์นั่นเหรอ ไม่ แกไม่มีศัตรู แกไม่มีพรรคพวก แกมาแก้เครื่องมือที่ถูกสร้างขึ้นมาสำหรับสิ่งที่เป็นธรรมชาติของแก ไม่เข้าใจ ถ้าแกทำไม่ได้หรือว่าล้มเหลว เรา เราจะเปิดการทำงานของ activation activation คืออะไรอะในร่างกายในตัวแก แกต้องฆ่าทุกสิ่งมีชีวิต ที่อยู่รอบๆตัวแก The activation มันจะเปลี่ยนให้ มันจะเปลี่ยนให้ตัวโคลนนั้นกลายเป็นเครื่องจักรสังหารเอา The awakening The awakening will activate อ๋อ the ไออะไรสักอย่างเมื่อกี้มันจะเปิดในตัวเรา แต่จะเป็น The awakening อ่ะ มันจะเปิดทุกตัวที่มันเป็น อ่า เปิดทุกตัวโคลนอ่ะ อ่า ให้มันทำลายทุกสิ่งของความไอ civilization นี่ภาษาไทยเขาใช้คำว่าอะไรบ้าง civilization อ่ะจำจำไม่ได้ ไอ civilization มันแปลว่าอะไรวะ ไอคำนั้นอ่ะ ไอเขาเรียกว่า ไอช่างแม่งมันเถอะ <laughs> เออ มันคือคำนั้นอ่ะจำจำภาษาไทยไม่ได้อ่ะ มันจะขึ้นเมื่อไหร่ แกได้คำตอบดี บางทีแกอาจจะรู้สึกถึง The Awakening นั้นมันสัญญาณมันแรงขึ้นเรื่อยๆ ในตัวแก ในตอนที่เรากำลังพูดกันอยู่ เวลานับถอยหลังกำลังเริ่มต้นขึ้นแล้ว และมันใกล้จะจบแล้ว อืม Activation จะฆ่าไอ้ Activation จะปล่อยเราหรือมันจะฆ่าเราอืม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 ตอบอันนี้แกจะรู้ในไม่ช้า แต่กูแต่แกควรรู้ไว้ว่ามันได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว แกไม่ควรตั้งคำถามนะฉันน่าสนใจว่าพวกนักวิทยาศาสตร์มันเรียนรู้เกี่ยวกับเรามากแค่ไหน นั่นเป็นเหตุผลที่แกยังมีชีวิตรอดอยู่ เพื่อสนองความน่าสนใจของฉัน ปากดี ยิงทิ้งแม่งเลย มา เอเจนต์ เอเจนต์ใจดี ไงด็อกเตอร์ ฉันมีข่าวร้ายสำหรับคุณ บอกว่าแก๊งนั้นถูกต้อนจนมุมแล้วบางคนอยู่ที่เมืองทางตะวันออก อย่างน้อย การรายงานก็เริ่มต้นจากตรงนั้น นะฮะ พวกมันทำร้ายผู้หญิงคนหนึ่ง เห็นได้ว่าเห็นเห็นได้ชัดว่าพวกมัน ฆ่าไปแล้วหนึ่งในพวกนั้น โอเค ฉันไม่รู้ว่าจะทำไงมันเป็นให้มันอยู่ในทางที่ถูกต้องอะแต่ว่า ฉันควรจะ ฉันควรพูดในสิ่งที่ถูกเขียนในรายงาน โอเค บอกว่าเธอเริ่มสั่นอย่าง แปลกประหลาด หลังจากนั้น ผิวหนังของเธอเริ่ม เริ่มถูกฉีกออก และจากนั้นเทนตาเคิลก็เริ่มออกมา และเธอก็ฆ่าทุกคน เหี้ยอะไรเนี่ย <laughs> โอ้โห น่ากลัวจังเลยอ่ะ ฉันน่ะโชคดีเพราะว่าฉันน่ะเร็วที่สุด โอเค นี่มันเป็นการกระทำพวกเขาใช่ไหม พวกมันไม่ใช่แค่โคลนธรรมดาธรรมดาทั่วไปแล้ว ฉันกำลังจะบอกว่า ฉันจะบอกคุณว่าฉันพูดยังไงกับคนของเรา ถ้ามันเริ่มสั่น สิ่งที่ดีที่สุดคือวิ่ง วิ่งให้ไกลที่สุดเท่าที่คุณทำได้ โอเค เหมือนจะมีเขาเรียกว่าอะไรวะ เหมือนจะมีเบาะแสมาอยู่อันนึงนะ ก็คือ ไอ้นี่ แสดงว่าเนี้ยเราน่าจะเป็นโคลนแล้วทั้งนั้น ไอ้ตัวเนี้ยน่าจะเป็นโคลน คือไอ้เนี่ยบอกว่ามันจะมีสองอย่างระหว่างไอ้ the อะไรวะ the activation อะไรสักอย่างมั้งที่มันจะ เปิดแค่เราคนเดียว กับที่มันเป็น the awakening ที่มันจะเปิดโคลนทุกตัวในอันนี้เลยอะ แล้วก็อันนั้นเขาบอกว่า มันจะมีตัวที่เป็น โคลนที่มัน มันจะตัวเขาเรียกมันจะสั่นแล้วมันจะมี tentacle ออกมา อันนั้นนะให้เราวิ่งเท่าที่เราทำได้ แสดงว่าเป็นไปได้ว่าอาจจะต้องมีการหนี <laughs> มามาอัพของกันดีกว่า ถ้าว่าหนีก็ <laughs> ก็อยู่แล้วป่ะถ้าว่าหนี <laughs> อ่ะ อัพเลย นี่อะไรอะ ซีฮามาเท้า กูจะเห็นเลือดกูไอ้กูจะเห็นเลือดกูไปทำไมในเมื่อมันก็ทีเดียวตายไม่ใช่เหรอ เอาเป็น อันนี้กัน แล้วก็ อีก key step distance เอา อันนี้คืออะไร โอ้ไม่เอา เอานี่ป่ะ โอเค แล้วก็อัพอันนี้ ไป ต่อเลยดีกว่า โอเค เหมือนรอบนี้จะต้องมีนี้ด้วยนะ เหมือนรอบนี้มันจะอันตรายขึ้นนะ อะไรอ่ะ อ๋อ tutorial โอเค อืม ไอ้นี่ไง ไอ้เหี้ยมันอยู่นี่ มันอยู่นี่ มันอยู่นี่ ไหนวะ อืม อีเสื้อเขียวเมื่อกี้อยู่ไหนวะ นู่นนู่นนู่น เฮ้ย เฮ้ย มันลงท่อได้ด้วย ไอ้เหี้ยมันลงท่อได้ด้วย มันลงท่อโผล่ไหนวะ เดี๋ยว เมื่อกี้เห็นอะไรบางอย่าง เอาแพด อ่านแพดหน่อย เอ่อ Data Tape ที่เสียหายมันจะ ทำงานได้ในช่วงเวลาหนึ่ง บอกว่าการ บอกว่าไอตัวทดลองนี้มีการเลียนแบบขั้นสูงเกี่ยวกับเรื่องของคำถามที่มันเกี่ยวกับไอคำถามเรื่องความรู้สึกอะ อ่ะฮะ ฉันถามเขาเกี่ยวกับ เออฉันถามเกี่ยวกับงานแต่งไอการแต่งงานของเขา เขาร้องไห้เหมือนกับ เขาร้องไห้ออกมาจริงๆเหมือนกับคนเลย ฮะ มันไม่รู้ว่า ฉันมีสมองของมันอยู่ที่ ไอ้ที่วางอยู่บนโต๊ะของฉัน ใช่ มันจะคงพูดยังคง มันยังคงพูด ยังคงทำตัวเหมือนเป็นสามีของฉัน เดี๋ยวขอ stop ถอดสมองมึงยังยังดีได้อีกเหรอ โอเค อีเจ๊เขียวอยู่ไหนวะเมื่อกี้ Kill the mark person โอเค แล้วก็หาอีป้าเขียว ไอ้นี่ยิงได้อีกนัดปะโอเคยิงได้อีกนัด อีป้าเขียว อีป้าเขียวอยู่ไหนวะ แม่งจะลึกเกินไปละเกมเฮี้ยนี่ โอ้ยตกใจหมด มันลงท่ออ่ะ ลงท่อได้ไหมอ่ะ ลงไม่ได้อยู่ ยิงดิ <laughs> ยิงไม่ออก <laughs> ไม่ไง Yeah coming for you ไปอีป้าเสื้อขาดขาด อืมเฮ้ยยังไงอีป้าทำไมมัน เออ มัน มันเห็นรู้จังวะรอบเนี้ย อ๋อแย่ละเหี้ย อีป้าเสื้อขาวอยู่นู่น โอ้ย เหี้ยตกใจหมด อีป้าเสื้อขาดมันวิ่งมาแถวเนี้ย ใช่เหรอ อะไรอ่ะ <laughs> มันบอกว่า ไอโคลนอ่ะมันจะแปลงร่างก็ต่อเมื่อเราฆ่ามันอ่ามันได้รับความเสียหายรุนแรงอ่า ให้เราวิ่งหนีก่อนที่มันจะจับตัวเราได้แล้วก็ฆ่ามันด้วยระเบิด ใจสัตว์วิ่งดิ โอ้ย เย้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  ไอ้เหี้ยมันมันคลั่งมันคลั่งมันคลั่ง หาระเบิดหาระเบิดฆ่ามันยืนว่ากันวะ อ้าว อ้าว อ๋อโอเคมีคุณดาวนับถอยหลัง ไม่มีงี้ด้วย ไม่มีล้างแค้น อืม โอเคไม่เห็นมีใครหน้าตาเหมือนกัน ได้ระเบิด ผมสี สีครีมเสื้อม่วง โปรงแดง ว้ายไอ้เหี้ย มันเลยป้ายเลยป้ายมันเลยป้าย เฮ้ยอะไรอะเก็บ My Space Ball เฮ้ยมีแผนให้อ่านอ่านแผนก่อน เออไม่มาโอเค การบันทึกเสียงของหญิงสาวโอเค คุณลุง คุณลุงวันนี้คุณลุงดูไม่ตลกเลย แม่บอกว่าลุงหายไปสามวัน แต่ลุงกลับมาที่ประตู อังอังเคิลคุณคุณลุง ทำไม เสื้อของคุณลุงถึงเปื้อนเลือดอ่ะ เอา การบันทึกจบลงด้วยเสียงกรีด อ้าว อ๋อเข้าใกล้ไม่ได้หรอมันก็ควรจะเข้าใกล้ไม่ได้เลยถูกแล้วอุ้ยยากขึ้นนะเนี่ย ไม่มีหมาไม่มีหลายระบบ ทำไมทำไมหัวเท่จังอะ ทรงผมเท่จังอะ เสียบ อะไรอะ ไม่เดี๋ยว เสื้อม่วง โอเคยังไม่เจอมัน ปึ๊บอ่าก็ได้ปืนเนี่ยเนาะเฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย อ้าว อ๋อ โอเคกูเก็ตละ มีวิธีฆ่าหลายแบบ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยนั่นมันปะ นั่นนะ ไหนวะ นี่นะมึง อ้าวไม่แปลงร่างเหรอ อ๋อสุ่มหมอแปลงร่างโอเค หัวขาว เสื้อ กูก็ไม่แยกไม่ออกว่ามันสีอะไร <laughs> กูก็ไม่มั่นใจว่ากูจะเรียกมันสีอะไรดีแต่ใส่ทองโอเคหัวขาวใส่ทอง อ้าวเหี้ยนี่ว่ะ นี่นะมึง นี่นะมึง ใช่เหรอมึง ฮ่าฮ่าฮ่า ใช่เหรอ ตาเขียวหัวเหมือน กูจะบอกหัวเหมือนคุณนางยุคเก่าคุณนางยุคเก่าก็ไม่ได้ทำหัวอย่างนี้หรอก <laughs> โอเคหัวเขียวเสื้อ ตกใจหมด ยังไงเนี่ยเจอแล้วเจอแล้วนี่มันอยู่นู่นอยู่นู่น ไปไหนวะ ไอ้ไปไหนวะ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยรู้ดี รู้ดี รู้ดี รู้ดีรู้ดีมึงรู้ดี อะไรอะ Hitman <laughs> มันจะล่าหัวเรามันมี Hitman มาล่าหัวเราด้วย ตัวเดียวคงไม่พอสินะ หาวุธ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  ชี้หน้าขาวเขาน่ากลัวเลย เอ้าอาวุธอยู่ไหนอะ เฮ้ยของอาวุธอยู่นี่ ไอ้เหี้ย Hitman Hitman เฮ้ยเฮ้ย นี่ยังไม่ทันว่ะหนีก่อน อืม หัวน้ำเสื้อขาดขาด อ้าวเหี้ยนี่ <laughs> โอ้ย ยากขึ้นนะเนี่ย โอเคใส่เกราะกันหัวหล่นใส่เกราะกันกระสุน หัวหล่นใส่เกราะกันกระสุน ว่าเหมือนลดจำนวนอันนี้ด้วยนะ เหมือนลดจำนวน เอ่อ ใช่ใช่เอาโอเคไม่ใช่ เหมือนลดจำนวนกล่องกระสุนอะไอ้กล่องอาวุธอะ นี่อะไรอะ เอ้ย ไม่มีกับโดนกับดักด้วย อ้าว เฮ้ย หัวร่นใส่เกราะกันกระสุนหัวร่นใส่เกราะกันกระสุน หัวร่นใส่เกราะกันกระสุน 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 โอ้ย วายมา checking แล้วมา checking มา checking เฮ้ย วายวายกากวาย ยิงแม่งเลยเอาไม่ออก <laughs> เฮียอะไรเนี่ย <laughs> บอกว่าทุกๆคนอ่ะจะ ถือมีด ออกอาเด หรืออาจจะไม่อะไรวะ ที่มันถือมีดหมดเลย เฮ้ยมันอยู่ข้างหน้ากูด้วย โอเค report นี้เป็น report เอ่อเป็นเอ่อ เป็นข้อมูลที่บันทึกโดย ฝ่ายระดับสูงของ ไอ้นะเขาเรียกว่านั้นรัฐบาลเออ บางครั้งฉันสงสัยนะว่า มันเกิดอะไรขึ้นถ้าเรา ถ้าเราปิดการชำระล้างเหรอ Purify ก็คือการชำระล้างอะ ฮะ ปล่อยให้แก๊สพิษสะสมในพื้นที่ตอนล่างแทนที่จะขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศโอเค อากาศจะสะอาดขึ้น เราจะเห็นดวงจันทร์ได้ดีเอ้ยเราจะเห็นพระอาทิตย์ได้ดีขึ้น แล้วเราจะเริ่มใหม่ได้ Clear Clean State ก็คือมันสะอาดขึ้นแล้วก็ไม่มีเสียงจากพวก คนทำงานแรงงานเลยอะ เออ แค่เงียบสงบ ความเงียบสงบที่สวยหรู <laughs> ว่า record จบลงด้วย เฮียเฮีย hearty laugh hearty laugh แปลว่าอะไรวะ hearty หัวเราะแบบอย่างเต็มที่อ่ะเออ หัวเราะแบบเต็มอ่ะเฮ้ยเดี๋ยว อ๋อไม่ใช่คนละคนนี่หว่า อีป้าหัวขาวใส่ชุดเหมือนแม่แม็กสีแดง โอเคหาวุธ ชาวบ้านไม่เสียบเนาะ ป้าหัวขาวใส่ชุดแม่แม็กสีแดง เอ๊ะทำไมเราเริ่มแดงขึ้นน่ะ ป้าหัวขาวใส่ชุดเป็นแม่สีแดง ทำไมขอบจอเราเริ่มแดงขึ้นเรื่อยๆอ่ะ นี่นะมึงปักแล้วกูปักระเบิดแล้ว ตีด ตีดตีด ตูมฮ่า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  มึง <laughs> มึงจะถือมีดกันทุกรอบเลยเหรอ ไอ้พวกเคียนี่ <laughs> ขยันถือมีดไอ้ห่าเอ้ย โอเคอีป้าเสื้อเอลลอยสีม่วง ป้าเสื้อเอลลอยสีม่วงเฮ้ย ซากอะไรปะเนี่ย เนี่ยเป็นกูเป็นโรคอะไรกับปืนระเบิดเนี่ย เสื้อเอลลอยสีม่วง ใส่ทองด้วยอะ ป้าเสื้อเอวลอยสีม่วงใส่ทอง เอ๊ะเมื่อกี้เหมือนเห็นนะ อุ้ย อ้าว อ๋อนี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่ นี่นะมึงไว้ละไก่ปู สามพันกว่าบาทละ ใช่อ่ะ อืมนี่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 แม่งมีพ่นพิษใส่ด้วย มันจะเก่งเกินไปแล้วพวกมึงเนี่ย <laughs> มึงจะถือมีดกันทำไมอ้าวกูอยากรู้ว่าเหตุผลถึงที่ที่ถือมีดอะคือถือทำไม โอเคเปลือยท่อนบน เหมือนคนติดเกาะอะ หน้าตาคล้ายคนติดเกาะ ต้องหาลุงทรงผมอย่างเงี้ย ไม่อยู่ อืม อ๋อมีหนวดด้วย เฮ้ย ไม่ใช่ อะไร เอาเหี้ยนะมันอ้าว อ้าวมึงฟันพลาดแล้วไม่ใช่หรอ อะไรอ่ะ